สวัสดีค่ะ มาแก้ปัญหา office syndrome กันค่ะ office syndrome เป็นปัญหาที่เกิดจากการนั่งทำงานของคนเราในชีวิตประจำวันปกติเนี่ยแล้วทำให้ เป็นพฤติกรรมที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยโครงสร้างต่างๆเนี่ยแทบจะผิดรูปพังผืดเนี่ยขึ้นมาเกาะเต็มไปหมดเลยนะคะ เริ่มจากท่านั่งใน office syndrome เนี่ย จะเกิดจากการทำงานพอทำงานแล้วก็คือหลังจะค้อมๆลงหน่อยนึงจะค่อมลงมาหน่อยนึงด้านหน้านะคะจะค่อมลงมานะคะอ่าพอค่อมแบบเนี้ยทำให้ตรงเนี้ยด้านหลังตรงเนี้ยตรงแถวสะบักอะเขาจะเป็นพังผืดเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่พอเกิดแล้วเนี่ยจะแก้ไขได้ยากนะคะแต่ก็แก้ไขได้พอเป็นพังผืดตรงส่วนนี้นะคะหลังค่อมหลังงอกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกปิดหมดเลยค่ะไม่สามารถเปิดหรือยืดได้ไม่สามารถแตกออกมาได้เพื่อจะไปยังท่าเป็นท่า back bend ต่างๆอย่างเงี้ยก็จะทำไม่ได้นะคะและที่สำคัญเลยคือ office syndrome จะเกิดจากการนั่งทำงาน พอนั่งเสร็จแล้วเนี่ยสะโพกตรงส่วน hip flexor ตรงเปิดตรงเนี้ยจะไม่ได้ยืดเลยคือจะนั่งอยู่แบบนี้ค่ะเนี่ยจะเป็นท่านั่งแบบนี้ไม่ได้ยืดเลยไม่ได้ยืดไม่สามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะจะสังเกตว่าคนที่เป็น office syndrome เนี่ยเวลาที่จะมาเข้าท่าโยคะในหลายๆท่าจะไม่สามารถเปิดขาเปิด hip flexor ในส่วนนี้ได้เพราะท่านั่งทำงานเป็นแบบนี้ค่ะแล้ว hip flexor จะสังเกตนะคะตรงสะโพกส่วนหน้ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าเนี่ยจะปิดอยู่แบบนี้ค่ะอยู่ในสภาพแบบนี้ตลอดเวลา ซึ่ง ต้องมาแก้ไขร่างกายในส่วนนี้ต้องมาเปิดสะโพกต้องมาเปิดอะไรในส่วนนี้นะคะไม่งั้นเขาจะไม่หายจากอาการเจ็บปวดซึ่งอาการเจ็บปวดซึ่ง office syndrome เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่หลังแค่ไหล่แค่คอนะคะมันจะมาถึงหลังส่วนล่างช่วงสะโพกที่ทำให้เจ็บปวดไปหมดได้อีกอย่างหนึ่งคือหน้าท้องค่ะเวลานั่งทำงานในออฟฟิศเนี่ยนั่งที่โต๊ะ หน้าท้องตรงเนี้ยไม่ได้ใช้ everything ทุกอย่างไขมันมากองที่กล้ามเนื้อหน้าท้องหมดเลยทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องผนังหน้าท้องตรงเนี้ยไม่ได้เกิดการใช้แรงไม่มีแรง ไม่มี ไม่มีแรงสูบไม่มีแรงที่จะ control ร่างกายหรือแกนกลางของร่างกายเลยเพราะเวลานั่งทำงาน นั่งอยู่ในสภาพนี้ทั้ง เป็นชั่วโมงแทบจะครึ่งวันหรือบางคนเพลินก็คือทั้งวันถูกไหมคะ ไม่โอเคเลยกับร่างกาย อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยคือ อ่าการนั่งทำงานสมมุติว่าใช้เฉพาะมือขวาหรืออะไรก็แล้วแต่ทำงานคีย์บอร์ด เวลานั่งทำงานจะต้องกางแขนในลักษณะสภาพแบบนี้ค่ะกางอย่างเงี้ยไม่มีใครหนีบถูกไหมคะพอพอกางแบบเนี้ยกล้ามเนื้อตรงเนี้ยพวก serratus เนี่ยไม่ได้ถูกใช้งานเลย biceps triceps ไม่ได้ถูกทำงานเลยสบายแบบนี้เราใช้แต่มือใช้แต่นิ้วนะคะไม่พูดถึงปัญหานิ้วล็อกนะซึ่งมีอยู่แล้วปัญหานิ้วต่างๆของคนสมัยนี้นะคะวิธีแก้ง่ายๆก่อนเลยสมมติว่าเรานั่งทำงานเนี่ยให้เราหนีบรักแร้ ถ้ายังไม่ต้องพูดถึงท่าโยคะเพื่อเปิดอะไรต่างๆนะคะหนีบรักแร้เข้ามาค่ะเมื่อเราหนีบรักแร้แล้วเนี่ยกล้ามเนื้อตรงเส้นคอเนี่ยก็จะยืดอัตโนมัติค่ะเป็นอัตโนมัติทำให้อย่างน้อยๆเนี่ยสังเกตนะคะพอนำหนีบเนี่ยกล้ามเนื้อในส่วนนี้ของนำอ่ะก็เริ่มขยับนะคะเป็นอัตโนมัติค่ะให้เราทำอย่างนี้เล็กน้อยก็ยังดีไม่ต้องพูดถึงการเปิดแบบนี้ที่เป็นท่าบัวท่าอะไรในการเปิดคลายนะคะเพราะข้างหลังส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างมันตึงไปหมดเลยสำหรับคนที่นั่งทำงานตลอดเวลาลองดูนะคะโยคะเนี่ยมีหลายๆท่าที่เอามาแก้ office syndrome ได้ทำไมถึงเวลา เวลาฝึกโยคะแล้วเนี่ยมันถึงหายปวดไปทั้งตัวเพราะนำจะไม่เคยแนะนำคนที่ไปนวดเลยนะคะว่ามันโอเคอย่างเช่นสมมุติว่าปวดขา ไปนวดเฉพาะขาปวดหลังไปนวดเฉพาะหลังหรือต่อให้นวดทั้งตัวก็ตามแต่มันไม่ได้เกิดจากพลังภายในที่เราต้องการจะยืดเหยียดเส้นเองเราให้คนอื่นทำปวดขาเวลานวดขาขาก็หายแต่เส้นอื่นๆในร่างกายเขาตึงไปหมดหลังไหล่หลังกลางไหล่แขนคอตึงไปหมดสักพักเดียวมันก็กระจายไปปวดทั่วอยู่ดีหายแค่ชั่วโมงนั้นหรือครึ่งชั่วโมงนั้นแต่อีกแป๊บหนึ่งมันก็จะกลับมาปวดเหมือนเดิมทั่วร่างกายเพราะเส้นทั้งร่างกายเนี่ยเขาเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันคนที่ฝึกโยคะกับนำนะคะจะรู้ว่ามันจะมีท่าแทบจะทุกท่าเลยที่มันทำให้เส้นเอ็นตั้งแต่ อุ้งเท้าเราเนี่ยถึงลิ้นเนี่ย ขยับเขยื้อนและเส้นพวกนี้เป็นเส้นต่อเชื่อมเดียวกันเชื่อมเชื่อมต่อเป็นเส้นเดียวกันทั้งร่างกายนะคะเส้นพวกนี้พอได้ขยับเขยื้อนด้วยความแข็งแรงทั้งร่างกายแล้วเวลาส่งผลเขาก็ส่งผลทั่วร่างไม่ใช่เฉพาะขาที่หายปวดไม่ใช่เฉพาะไหล่หลังแขนที่หายปวดแต่จะหายเจ็บปวดทั้งตัวเวลาฝึกถึงต้องทำอะไรทั้งตัวคือสุขภาพมวลรวมอะค่ะมือคือเหมือนทำทั้งตัวนวดโยคะนี่คือเป็นการนวดทั้งตัวและนวดด้วยตัวเองไม่ใช่นวดด้วยคนอื่นไม่ใช่คนอื่นทำให้ไม่ใช่กายภาพบำบัดที่ไปใช้เครื่องสมมุตินะคะ เรากายภาพเนี่ยอาจจะอยู่บนเตียงแล้วก็ยืดขายืดอะไรเงี้ยคือใช้เครื่องในการยืดใช้เครื่องมือใช้เชือกในการดึงแต่โยคะเนี่ยเป็นการทำด้วยตัวเองจะยกขาเหรอก็ยกด้วยตัวเองย กแล้วยืด คือทำอะไรด้วยตัวเองนะคะทำให้โยคะเนี่ยเป็นความแข็งแรงที่มันมาจากข้างใน เป็นสภาพของความแข็งแรงจากทุกเซลล์ที่มาจากข้างในของร่างกายจริงๆ ลองฝึกดูค่ะ โยคะเนี่ยนำว่าพื้นฐานเบื้องต้นเลยเหมาะกับเรื่องการแก้ไข office syndrome ก่อนเลยเรื่องแรก เพราะว่าหลายๆท่าของโยคะคือเปิดไหล่คลายหลัง คลายเจ้าพังผืดเจ้าสะบักที่เขาโค้งๆอยู่แบบเนี้ยนะคะ คลายเขาออกมาเปิดเขาออกมาให้ให้เขาหายปวดอ่ะให้เขาหายปวด เปิดกล้ามเนื้ออกได้ ยังไม่ต้องพูดถึงการที่จะไปทำท่าต่างๆที่ยากมากมาย เปิดอก back bend จะฉันจะทำสะพานโค้งไม่ต้องถึงขั้นนั้น เอาแค่ฉันเปิดกล้ามเนื้อหน้าอกให้ฉันแบบเออสบายหายปวดได้ กล้ามเนื้อท้องฉันแข็งแรง ฉันไม่หลังค่อม เวลาฉันยืนเดินไม่หลังค่อม แกนกลางลำตัวแข็งแรง สามารถ save ร่างกาย save กระดูกสันหลังไปจนวันที่เราอายุเยอะๆมากๆได้ สะโพกเปิดได้ เมื่อสะโพกเปิดได้แล้วเนี่ยทำให้เวลายืนเดินนั่งนอน ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะมีการปวดสะโพกกันถูกไหมคะ ปวดก้นปวดสะโพกอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่มันมาจากพฤติกรรมการนั่งการนอนการยืนการเดินของเราเอง หลายๆท่าก็แก้ขึ้นมาแก้ไขขึ้นมาจากการปวดตรงนู้นตรงนี้นะคะ โยคะหลายๆท่าเลยค่ะ ในหนึ่งชั่วโมงของโยคะเนี่ยประโยชน์สูงสุดจริงๆเลยในการรักษาตัวรักษาร่างกายทุกอย่างนะคะ ลองฝึกโยคะดูค่ะ เบื้องต้นเลยเนี่ยรักษา office syndrome ได้แน่นอนนะคะ ฝึกโยคะแบบเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วดูเฉพาะเท่าที่ร่างกายเราเหมาะสมท่าที่ร่างกายเราไปได้นำจะย้ำกับทุกคนที่ฝึกเลยค่ะว่าฝึกเฉพาะในท่าในรูปแบบที่ร่างกายเราไปได้รับไหวเรายกขาได้แค่นี้เราก้มตัวได้แค่นี้นะคะ มี detail อีกเยอะแยะเลยค่ะในการฝึกโยคะไว้เดี๋ยวนำจะค่อยๆมาอธิบายจากที่นำมาอธิบายในห้องฝึกโยคะไปนะคะจะค่อยๆมาอธิบายเก็บเป็นข้อมูลแล้วก็เก็บไว้จะได้เป็นข้อมูลที่ทุกคนเนี่ยสามารถมาค้นหาข้อมูลตรงนี้ได้เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการนะคะ โยคะเหมาะกับทุกคนค่ะ